ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินกันดินนะครับ ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ ของวันที่ 23 เดือน 4 68 นะครับ ก็ที่บ่อปลา VIP 999 นะครับบ่อตกปลา VIP 999 นะครับบ่อวินนะครับซอยวัตซิตี้นะครับ ก็มาอัปเดตให้ดูความคืบหน้านะครับ แต่ละวันนะครับ ก็จะเสริมด้วยเหล็ก DB นะครับ 20 มิลครับเป็นเหล็กแนวตั้งนะครับ ถูกระยะเมตร20 เซนนะครับเหล็ก DB 12นะครับเป็นเหล็กห้อยนะครับ แนวนอนนะครับ ก็ถูกระยะ50 เซนนะครับ ก็จะเน้นเรื่องความแข็งแรงเป็นหลักนะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ เพื่อเป็นไอเดียนะครับ ในงานทำกำแพงหินกันดินนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับ อยากจะทำกำแพงหิน กันดินก็ เป็นทางเลือกแนวทางนะครับ การันตีนะครับ เรื่องความแข็งแรง 100% นะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ งานดีงานไวต้องนึกถึงงานช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 ครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ยินดีครับปรึกษาคำแนะนำนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาด คลิปนะครับ ขั้นตอนในการทำกำแพงหินนะครับ ก็จะอัปเดตให้ดูนะครับจนฝั่งงานจะเสร็จนะครับ ก็อัปเดตกันแทบทุกวันนะครับ ท่านที่ติดตามก็อาจจะรู้นะครับว่าหน้างานอัปเดตกันทุกวันแทบทุกวันนะครับ ก็ผลงานนะครับ มากมายนะครับของทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ก็คิวงานก็ค่อนข้างยาวนะครับ ช่วงนี้นะครับ แต่ก็ยัง จองคิวได้ตลอดนะครับ ก็ สอบถามนะครับ ติดต่อสอบถามที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับช่างนุพัทยานะครับ ก็รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ยินดีครับปรึกษาคำแนะนำนะครับ การันตีเรื่องความแข็งแรง 100% นะครับ เผื่อท่านใดกำลังมองหา ช่างฝีมือดีๆนะครับก็ต้องนึกถึงงานช่างนุพัทยานะครับ ครับก็ ฝากผลงานด้วยนะครับจากหนุ่มพัทยานะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ดูกันทุกวันนะครับ จะเฟื่องานจะเสร็จนะครับ